ลิซ่าหุ่นดีมากขาเรียวสวย พูดซ้ำๆอาจจะมีคนเบื่อค่ะ แต่ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เมคอัพที่หน้าไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ การกรีดอายไลเนอร์ที่บ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์ของลิซ่า สีลิปสติกที่ยิ่งทำให้ริมฝีปากของลิซ่าดูโดดเด่นขึ้นมามาก Mac Cosmetics เขาจัดเต็มความสวยให้ลิซ่าค่ะ สวยเป๊ะมาก ภาพนี้เป็นภาพจาก Instagram Mac Cosmetics Italy รองเท้าส้นสูงของลิซ่ามีโบสีชมพูสุดหรู มีสายรัดที่เท้าบางๆใสๆค่ะ ยิ่งลิซ่าใส่รองเท้าส้นสูงแบบนี้ ส่งให้หุ่นของเธอดู perfect ยิ่งขึ้น จนนึกว่าโมเดลตุ๊กตาบาร์บี้เลยทีเดียว ขอบคุณ Mac Cosmetics ค่ะ ที่เลือกลิซ่าเป็น Global Brand Ambassador ตั้งแต่นั้นมาเมคอัพของลิซ่าทำให้ลิซ่าสวยขึ้นสวยขึ้นทุกวันค่ะ และก็เพื่อนๆอย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจดีๆ ใน Instagram ของ Mac Cosmetics Italy ค่ะ ที่ลิงก์ด้านล่างกันด้วยนะคะ